องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอากาศหนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ณหอประชุมโรงเรียนบ้านหินตั้งอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบให้แก่ราษฎรผู้สูงอายุและผู้มีรายได้น้อยที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ประสบอากาศหนาวเย็นในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความหนาวเย็น โดยมีนายอำเภอสังขละบุรีเป็นผู้แทนรับมอบเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอากาศหนาวเย็นที่ขาดแคลนเครื่องห่มกันหนาวต่อไป ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังหอประชุมศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหลวงประกอบนิติสารและท่านผู้หญิงทบินอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ โดยมีนายอำเภอทองผาภูมิเป็นผู้แทนรับมอบเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอากาศหนาวต่อไปณหอประชุมวัดเขาโจดอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีมีการจัดพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน หนึ่งพันหกร้อย ชุดซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอากาศหนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ขาดเครื่องห่มกันหนาวโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและนายอำเภอ สิบเอ็ด อำเภอเป็นผู้แทนรับมอบ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จังหวัดกาญจนบุรีแบ่งการปกครองออกเป็น สิบสาม อำเภอ เก้าสิบแปด ตำบล เก้าร้อยห้าสิบเก้า หมู่บ้านในฤดูหนาวจะได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงแผ่ปกคลุมมาจากประเทศจีนประกอบกับลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาและที่ราบสูงกับมีป่าที่อุดมสมบูรณ์เมื่อมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากประเทศจีนที่พัดนำความเย็นเข้ามายิ่งทำให้มีอุณหภูมิลดลงจึงทำให้จังหวัดกาญจนบุรีมีอากาศที่หนาวเย็นในช่วงฤดูหนาวและได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทุกปีส่งผลทำให้ราษฎรได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็นทั้งจังหวัด